เอกกี้ซียูสวัสดีครับ นี่โอ้ FC ทุกท่าน ควันหุยหุยเลยพี่น้อง ควันหุยหุยเลยนะครับนะ นึ่งสุกแล้วนะครับ มันเนาะพี่น้องนี่นะสุกร้อนๆ ควันฉุยเลยครับ FC นะนี่เป็นมันที่เอกกี้นะครับไม่เคยทานนะครับนะสีนี้นะครับนะสีนี้ไม่เคยทานเนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยกินเคยทานอยู่ครับนะก็จะเป็นนะครับมันแก้ว เปลือกออกแดงๆนะครับ แล้วก็นะครับข้างในก็จะเป็นโอ้โหสีเหลืองๆอันนี้นะฮะ FC นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับสำหรับเอกกี้ซียูไม่เคยกินนะครับ ข้างในนะครับ สีออกขาวๆข้างนอกออกสี ม่วงอมชมพูนิดหน่อยเนาะ FC เนาะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะทุกท่านแล้วก็นะ สีม่วงอย่างที่ว่านั่นแหละ FC ทุกท่านเนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอกกี้จะขออนุญาตชิมนะครับนะจีนะครับ ดูกันเลยนะครับว่าเป็นแนวใด ก็หอมหอมหอม อร่อยอร่อยเหมือนกันครับ รสชาติหวานเหมือนกันเลย ก็ มันดีๆนี่เองแหละมันแก้วบ่มันแก้วหรือมันเทศ นะน่าจะเป็นมันเทศนะ ภาษากลางน่าจะเรียกว่ามันเทศเนาะพี่น้องบ้านเอกกี้เรียกว่ามันแก้วเนาะ อร่อยเหมือนกันฮะ อ๋อ เวรี่กูดครับ แล้วก็นะครับมีสีเหลือง สีเหลือง กี้ก็นะฮะจะ หิ้วนะครับ ไปฝากเด็กๆนะครับหิ้วไปฝากเด็กๆที่เขานะครับ ทำงานประจำจุดเนาะแล้วก็หิ้วไปฝากภรรยา กับคุณพ่อคุณแม่นะครับนะกินน้ำกันนี่เลยพี่น้องเนาะ นะเดี๋ยวเราไป ขออนุญาตหิ้วไปก่อนพี่น้อง นี่ครับนะมาถึง แล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่เป็นไง ข่อยหนึ่งมาแล้วข่อยหนึ่งมาแล้ว
อุ๊ยเป็นแนวนี้เหรอ
ชิมดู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 
อ่าเออโอเคโอเค
ชิมดู ชิมดู เป็นแนวใด
สีขาวนะ
ฮะ
อืม อืม
อร่อยไหมหวานเนาะ
หวานหวานหวานอร่อย
หวานบ่ นี่สีเหลืองลองชิมดูแตกต่างกันบ่
อืมอืม
ลองชิมความแตกต่างกัน เป็นแนวใด
สีเหลืองก็หวานแล้วก็มัน
ล่ะ
อืม
ไอ้ยะเอ้ยแต่กล้องเท่าไหร่กล้องเรามืดจัง
มันย้อนแสงเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วฮะ
สว่างแล้ว เป็นเพราะอะไรไม่รู้เอ้า
เขากินหมดแล้วสีเหลือง
<laughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เรากินสีขาวก็ได้เนาะฮะ เหลืองอันเหลืองมีตัวเดียว
ข้าวหม่อมลืดแล้ว
บอมมุมรุดเลย เอาไว้ให้เด็กๆกับพ่อเนาะ อันนี้เป็นสีม่วงๆแล้วข้างในอ่ะ
ไหน
ตรงขอบเป็นม่วงบางอัน
เอ้า บางอัน
บางอันเป็นสีขาว
อืม
เห็นไหม เห็นไหม
สีแตกต่างกันอยู่เห็นไหม
ตัวนี้สีออกม่วงๆนะครับ FC เห็นไหม อาจจะมืดไปเนาะ กินนี่ใส่เข่าเลย กินใส่เข่าเที่ยงเลย
แต่ว่า ติดคอนะ
แจม
แต่พยายามเอาน้ำไปใกล้ๆด้วยนะอืม
มันจะเหนียวเนาะไม่ได้กินคอติดมันกินมันติดเผือกเอ้ยกิ
อืม กินมันติดเผือก
นมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันนะครับจะเหนียวเหนียวติด
อืม
เปลือก เนาะลืมรีวิวนะครับ เปลือกไม่ต้องแกะนะครับพี่น้องนะ กินได้เลยเนาะ
ใช่
มันมีบางอันที่นะครับ อีกอันหนึ่งที่เปลือกหนาๆใช่ไหมเราต้องแกะเปลือก
ใช่แต่อันนี้ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องนี่กินเลยกัดกินเลยนะครับกัดกินหมดนี่เลย เอา ตัวยอดไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอันนี้แหละที่เขากินใส่ข้าวกันอ่ะ
เออ กินกับข้าว
อืม
ผู้เฒ่าบ้านข่อยอย่าว่าแต่ผู้เฒ่าข่อยก็กินเพราะว่าข่อยก็เริ่มเฒ่าแล้ว
อย่าว่าเริ่ม ผมคุณอ่ะเอาสีดำออกก็
ฮะ
ใช่เลย
บ้าคือจังห่าวเสียผู้สาวสำหน่อยอยู่ หัวเราะเยาะอะไรข่อย ย่างให้ตรงก่อนพ่อใหญ่แบบว่า
<laughs>
อยากได้
อืม
ไม่ครบทีบเนาะพี่น้องโอเคอร่อยเนาะ
นะ อร่อย ตัวนี้
เวลกูดนะ FC ทุกท่านแซ่บนะฮะ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
เขาเรียกว่ามันบ้านเจ้าว่าช่างเหนือเรียกว่ามันอะไร
มันแก้ว
บ่ แล้วสีนี่เด้เคยเห็นไหม
เคยนะเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดมีทุกที่
เหรอ ทางบ้านคอยคนไม่เคยเห็นอีหลีเด้
อ่ะ
คอยเห็นแต่สี เปลือกสีแดงๆนะครับแดงๆข้างในสีขาวใช่ไหม
อืม
แล้วก็สีเหลือง
อืม
แบบที่เรากินแล้วก็สีม่วงอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
อ้าวเหรอ
เออ
บ้านเขามีทุกมัน
ตายแล้ว
อืม มีทุกมัน
ไอเราก็ตื่นเต้นนะนึกว่าเป็นของแปลกใหม่มาจากต่างประเทศ
โอ้โห
เอาเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องจริงๆนะ FC ทุกท่านอันนี้ก็ขออภัยจริงๆเนาะเราอาจจะ โง่ในบางเรื่อง <laughs> อาจจะฉลาดในบางเรื่อง
อันนี้แหละที่บ้านเขาปลูกแล้วก็เขาจะไปล้างมันจะมีตัวสีแดงเมื่อกี้
เหรอ อือฮึ
คือเอาปลูกไปล้างล้างแล้วเราไม่ต้องปอกเปลือกเลยเรากัดกินสดๆก็อร่อยมัน
อืม อืม
เรากินน้ำนมอ่ะ
อืม
อืม นั่นแหละ
ทางเหนือเรียกว่าอะไร
ก็มันแก้ว
<laughs> มันแก้ว นึกว่ามันแก้วเจ้า <laughs> เอาโอเคครับผมคลิปนี้กิซียูขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บา
ลำก็ลำก็
ย ลำเจแต่เนอะ
ลำเหรอ